ณโรงพยาบาลหนองแคอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีดร.วัชรพงศ์ คูวิจิตรสุวรรณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสระบุรีเขตสามพรรคภูมิใจไทย นำคณะวิศวกร จากสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองเข้าตรวจสอบอาคารโรงพยาบาลหนองแค โดยมีนายสันทัศน์ รันดาเว นายอำเภอหนองแค พร้อมด้วยนางสาวสิริมาทิพย์รัตน์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลหนองแคให้การต้อนรับและนำวิศวกรได้ตรวจสอบตัวอาคารโรงพยาบาลหนองแคเหตุ แผ่นดินไหวเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ซึ่งมีสื่อต่างๆได้ลงในออนไลน์ เฟซบุ๊ก ต่างๆว่าโรงพยาบาลหนองแคเกิดความเสียหายอย่างรุนแรง ซึ่งดร.วัชรพงศ์ คูวิจิตรสุวรรณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสระบุรีเขตสามจึงได้นำ ชุดวิศวกรและเจ้าหน้าที่ลงตรวจสอบพื้นที่จริงไม่พบความเสียหายดังกล่าวตามที่มีข่าวออกจากสื่อต่างๆไปจากการตรวจสอบของวิศวกรจากสำนักงาน โยธาธิการและผังเมืองจังหวัดสระบุรีสรุปได้ว่า โครงสร้างของอาคารทั้งหมดของโรงพยาบาลอำเภอหนองแคยังปกติดีไม่มีส่วนใดเสียหายหรือชำรุดหรือหักสำหรับรอยร้าวต่างๆที่เห็นอยู่นั้นอาจจะเป็นการ แตกร้าวจากการฉาบปูนที่หนาเกินไปสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนที่มาใช้บริการที่โรงพยาบาลหนองแค ได้รับทราบว่าตัวอาคารของโรงพยาบาลหนองแคยังสามารถใช้งานได้ดีและสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนที่เข้ามาใช้บริการโรงพยาบาลหนองแคได้รับทราบว่าทุกอย่างปลอดภัยดี ส่วนรอยร้าวต่างๆก็จะได้จัดหางบประมาณมาซ่อมแซมต่อไปการนี้ท่านวัชรพงศ์ คูวิจิตรสุวรรณก็ได้กล่าวกับบริหารโรงพยาบาลหนองแคว่าได้จัดทำแผนผังการจะสร้างโรงพยาบาลให้อีกหนึ่งหลังจำนวนหกชั้นในพื้นที่ ที่พี่น้องประชาชนได้บริจาคร่วมกับหลวงพ่อทิศอัฐการเจ้าอาวาสวัดโคกมะตูมที่บริจาคเงินซื้อที่ไว้ให้กับโรงพยาบาลหนองแค เร็วๆนี้จะได้ข่าวดี